ด้วยนะครับวันนี้ผมจะมานะครับดู modjojo เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คำอธิบายแล้วก็ สอนโหลดสอนโหลดอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับเราได้จบนะครับ ตัว ดูผมก่อนผมยังไม่เข้าเกมไหมครับเลย อันนี้ผมโหลดฟรีนะครับ ผมแนะนำให้ไปโหลดของแท้นะครับอันนี้มันเป็นขึ้นครับผมแนะนำให้ไป โหลดของแท้มาครับ ไม่ไม่งั้นมันจะมีปัญหาได้ รอโหลดนะครับ เอาไม่เอา แต่ถ้ามันมีเสียงพัดลมอะไรเรื่องขอโทษครับเพราะว่าบ้านผมไม่เงียบเพราะบ้านผมกำลังแก้บ้าน ลองเลยนะครับนี่เวอร์ชันนะหนึ่งจุดสิบเก้า หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งสี่สิบครับ อันนี้ว่าที่ผมใช้มันต้องเป็นหนึ่งจุดสิบเก้าขึ้นไปนะครับ ไม่สามารถใช้กับหนึ่งจุดสิบแปดได้ถ้าใช้ได้มันก็จะมีปัญหา นะครับ ลองทำวัดนี้นะครับ อันนี้โลก โลกจะปรับเป็นปกติหรือโลกเป็นผมจะปรับโลกเป็น โชว์ไปก่อนแล้วก็ตั้งตามผมได้เลยครับ อันนี้ อันนี้ซับซับไปเตอร์ก็เปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้ ตามใจท่านผู้ชมเลยครับขอลดเสียงก่อน อันนี้จะเปิดอะไรได้ครับจะเปิดได้หรือไม่ได้ก็เริ่มตามผู้ชมเลยครับแล้วก็เปิดตามนี้เลย เราคลิปมันจะได้ของไม่ตกนะครับ ตอนที่อันนี้ครับ ถ้าเป็นโลกไปแล้วก็ใส่ add-on อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดสร้างไปครับ รอครับแล้วมันโหลดสร้างโลก รอให้มันขึ้นหน่อยเสียงของซื้อสองแบบร้องแล้ว มันอันที่เป็นมันที่ วันเสาร์ วันเสาร์ที่ สิบประมาณสิบสี่เดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ อัดประมาณนี้แหละ เครื่องร้อยแล้ว รอไปครับรอไปจนกว่ามันจะสร้างเสร็จนะครับ รอไปเถอะรอไป เดี๋ยวจะไปรอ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  ฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้
เฮ้ยแม่มึงโอ้โหไม่มา
มาเธอมา
เล่นน้ำ
เออ
<laughs> บ่ายสองแล้ว
ติดเก้าโมงเช้ามันจะจะ
เอาไม่โทรหาแม่มึงแล้ว
อย่าง นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
บ่ายสองแล้ว
บ่ายท้องจะบ่ายท้องเหรอ อ๋อนี่ จะต้องไปติดบิดจุดอะไรขึ้นมา แต่ถ้าคุณมีสเต็ปแบบถ้ามัน ถ้ามันมีเป็นลมมาเกิดที่มัน ภายในแต่ถ้าคุณอยากได้ที่มันก็แบบ แบบสุ่มสแตนให้กดเลื่อนกดค้างไปแล้วก็แบบ แล้วก็มันจะเป็นสแตนขึ้นมานะครับ อ่ะ ได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวนะครับไปอะไรเนี่ยกู ไปแล้ว ไปแล้วขอลองดูที่ว่ามันแบบนี้ ต่อไปนะครับ มันตรงนี้อ่ะต้องเอา เป็นสไตล์อะไรไม่รู้ผมไม่เคย ผมไม่ค่อยดูตระกูลโจโจ้นะครับ ก็เลยไม่อาจจะรู้จักนะครับ ติดแล้วมัน มา ถ้าคุณ ถ้าคุณสงสัยว่ามันพี่ก็เป็นเปลี่ยนสไตล์ครับ แป๊บนะครับเดี๋ยวผมจะลองครับ คลบคลบคลบ แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเป็นสไตล์ให้ลองไปที่ หาคือว่าคือว่า เอ็ม พี ในสไตล์เนี่ย กดแล้วก็กดลองกดครับ ไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็รอครับแต่แต่ถ้าคนไม่อยากแล้วแล้วก็กดกดตัวนี้เหมือน เดี๋ยวนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น The World นี่ผมจะเป็นอะไรครับ Stand the World สามารถทำได้ ได้ ได้ได้ ก็ อืมแบบนี้ได้ แล้วก็จุดมันได้ ตัวเราจะต้องเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็สามารถโอล่าโอล่าใส่ไม่ใช่ได้ ได้อันแต่งหมด ทำมาก่อนนะครับผมกด ได้หมดดูยาก ไฟโต พอพอเราเราก็ตัวนี้ได้ มันก็มันจะต้องอันนี้ครับ พอจะเอามาเริ่มแตงนะ มาเข้ามาก็ไม่นะ เนื้อ แล้วก็บู แล้วบูดาหมูบูดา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 บูดา เหล่านี้ ติดจะได้ บูดา ก็อาจจะได้ยินเสียงในคลิปแต่มันอันอาจจะเบามันมันอาจจะดังมากครับ แต่มันได้ยินเบาเพราะลดเสียงไป ไม่งั้นจะดังจน ผู้ชมไม่สามารถ นะ ไม่สามารถกับเพื่อน น่าจะได้แล้วครับเพราะว่าผม นะครับ ปฏิเสธไม่ อืม ลอง ลงลง แล้วเราเปิดไปแมปมันมันจะรีคุณภาพ ที่สุด ปดิ เอาเสีย มันก็เปลี่ยนนะ โคจนเอพีเลียน ลองใช้ โอเคเฮ้ ผมอยากให้มันเป็นแบบผมยังไม่รู้ทำอะไรครับสเปซเอโลสเปซเอโลคือจะบอกน้อย ไม่ใช่เหรอสเปซเอโล คืออะไรวะ รีสแตใช่ไหม อะไรวันนี้สไตล์เนี่ย มันอยู่สีสี มันทำนี้ ไอ้ ไซโย มา รีสแตน มาตัวนี้ ตัวนี้ อะไรกันว่าถ้ากู ฉันด้วยอะไรอีกมากมายสแตน สแตนวันนี้มันมียากมือเยอะมากครับ คืออะไร ก็อะไร มันใช่สแตนมันไม่ใช่สแตน ซีมูนคืออะไรไม่เคยรู้จัก คือ อ่ะไหนๆแล้ว คืน อ๋อรู้แล้วมันคืออะไร ซีมูน ใช้คืน มันเป็นสิ่งที่สามารถ เป็นแรงส่วนของโลกได้ เฉียดไป คริสเตียนเล เอ่อซีซัน The Hard the World Water Report อะไรไม่เชียนนะ ไม่เชียนเลสไม่เอาเคยลองแล้วจ้ะ จะได้อีกเรียน คิง คิงคิปสัน คิมคิปสัน ไปไปไปมากูจะหาตัวทดลอง โอ้โห คลิปเนี้ยโคตรสนุกมันได้โคตรสนุก ครับ สดหมด เอ็นพับตัดเวลา รู้อนาคตเหรอ ใช่เหรอ ผมจะกับวอเตอร์ เดี๋ยวผมจะลองเซสตาร์พวกนี้มาก่อนรอ นี้จะตัดตามเพราะว่าพื้นที่ผมมีเยอะมาก ที่กาลีลันโตสมอน เจแล้วก็ ที่ทา ตัวนี้แล้วก็ C ไม่ใช่ แล้วตัว S T ถ้าคุณจะให้สตาร์สตาร์ขึ้นมา ครับ ครับ รอครับ ครับเดี๋ยวมันเข้ามาครับ เก็บ แป้งกันเอาไม่ทันแล้วแรงค้างเลย เรียบร้อยได้แล้วครับนี่
เฮ้ยแม่มาแล้ว
ลองไม่ว่า จี จีสัสไค ถุงมือนั่น ใส่ หูเนี่ย ปิ้ง เล่นมันตัวอื่นจังวะ ไม่ตาย
อ้าวแม่มาแล้วเฮ้ย
โหลดนะครับสอนโหลด
ครับ ว่าในเกม Death Stranding ถ้าเราไม่ได้ใส่รองเท้า แล้วเดินเป็นเวลานานในเกมนี้เนี่ย แซมจะเริ่มมีอาการเจ็บเท้า
สอนโหลดมดที่ผม
และเดินไม่คล่องตัวอย่างมาก
ดูไป คลิป
และถ้าเกิดคุณยังไม่หารองเท้าให้แซมมาใส่เนี่ยเท้าของแซมจะเต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย
ต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ให้ ให้ มันจะมีสองนะครับอันนี้แอปนี้ที่ที่ผมจะใช้ในการสอน
จนตัวเขาเองเนี่ยต้องดึงเล็บออกมา อุ๊ย
ก็ นะครับ
รู้ไหมครับ
ซีแอปนี้ครับ
ว่าในเกม Death Stranding ถ้าเราไม่ได้ใส่รองเท้า
ที่ผมมาสอนที่หลังครับ
แล้วเดินไปเวลานานในเกมนี้เนี่ย
กดไปที่แอปนี้ก่อนนะครับ
แซมจะเริ่มมีอาการเจ็บเท้า
จริงๆผมจะโหลดอันนี้แต่ผมไม่กดเลย
และเดินไม่คล่องตัวอย่างมาก และถ้าเกิดคุณยังไม่หารองเท้าให้แซมมาใส่เนี่ย
แล้วกดไปครับ
เท้าของแซมจะเต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย
รอรอนะครับแล้วมัน
จนตัวเขาเองเนี่ยต้องดึงเล็บออกมา
รอ ตรงเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
อุ๊ย
รอให้คนตรงนี้ แต่ถ้าคุณแบบกดแล้วอ่ะมันไม่อยากแบบ
รู้ไหมครับว่าในเกม Death Stranding ถ้าเราไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วเดินไปเวลานานในเกมนี้เนี่ย
กดไปแบบนี้ ให้คุณกดตรงนี้แต่ผม จะเป็นเฉพาะครั้งนี้ครับ
แซม จะเริ่มมีอาการเจ็บเท้า และเดินไม่คล่องตัวมาก
ถ้ากดเข้าไปเลย
และถ้าเกิดคุณยังไม่หารองเท้าให้แซมมาใส่เนี่ย
แล้วก็รอนะครับ
เท้าของแซมจะเต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย จนตัวเขาเอง
ขอโทษนะ เราเลิกกันเถอะ วันผ่าตัดอ่ะ ผมไปไม่ได้นะ
ทำไมเหรอ
พอดีผมต้องไปต่างประเทศอ่ะ
คุณ คุณไม่มาจริงๆด้วยอะ
น้องครับ ชามะนาวสองแก้ว เค้กบลูเบอร์รี่ที่หนึ่ง
ไม่คิดเลยนะว่าคุณจะยังจำได้ว่าฉันชอบกินอะไร
ยินดีด้วยนะ ในที่สุดคุณก็ได้แต่งงานสักที
แอดออนตรงนี้มันจะขึ้นนะครับ
ขอโทษนะเราเลิกกันเถอะวันผ่าตัดอะผมไปไม่ได้
จริงๆมันขึ้นสองคำ
ทำไมหรอ
พอดีผมต้องไปต่างประเทศอะ
อะไรมันก็ไม่ใช่รูปแบบนี้
คุณคุณไม่มาจริง
มันจะเป็นรูปแบบที่ผมรีวิวไป
น้องครับชามะนาวสองแก้วเค้กบลูเบอร์รี่ที่หนึ่ง
ๆไม่คิดเลยนะว่าคุณจะยังจำได้ว่าฉันชอบกินอะไร
ยินดีด้วยนะ ในที่สุดคุณก็ได้แต่งงานสักที
คุณโกหก
นี่ครับมันจะขึ้นไปแบบนี้ครับแต่ถ้ามันขึ้นสองอันไม่ต้องครับเพราะว่าผมมาสอนครับ
ขอโทษนะเราเลิกกันเถอะวันผ่าตัดอะผมไปไม่ได้นะ
มันก็จะขึ้นรูปแบบนี้ครับ
ทำไมหรอ
พอดีผมต้องไปต่างประเทศอะ
คุณคุณไม่มาจริงๆ
นี่ครับอันนี้แหละครับ
น้องครับชามะนาวสองแก้วเค้กบลูเบอร์รี่ที่หนึ่ง
ผม ขอจบ รายการจะเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่มารับชมใน
ไม่คิดเลยนะว่าคุณจะยังจำได้ว่าฉันชอบกินอะไร
ยินดีด้วยนะ
ของผมนะครับอ่ะ
ในที่สุดคุณก็ได้แต่งงานสักที
คลิปของผมนะครับขอบคุณมากครับ